กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Koopigan ก่อนเกมนะพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับวัตฟอร์ต อ่ะมาดูสถิติต่างๆกันก่อนนะกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับวัตฟอร์ดสถิตินะปีที่แล้วลิเวอร์พูลเกมเยือนชนะไป สามศูนย์ ส่วนเกมในบ้าน ลิเวอร์พูลชนะไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์อ่ะความจริงปีปีที่แล้วมีเกมที่ วัตฟอร์ตมาอ่าเราไปเยือนวัตฟอร์ดก็ สามสาม คือเรียกว่าผลงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ ห้า เสมอไปแค่ครั้งเดียว ถือว่า เรียกว่าอะไรเหมือนค่อนข้างเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยแล้วก็มีสกอร์กันทุกครั้ง โอเคมาดูที่ อันดับกันบ้างวันตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่ง ก็ผลงานหกนัดล่าสุดก็ชนะสามเสมอสามส่วนของวัตฟอร์ดหกนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งซึ่ง ถือว่าเป็นสถิติที่ที่ค่อนข้างสวยงามสำหรับวัตฟอร์ด เอ่อเกมที่วัตฟอร์ดแพ้เป็นเกมที่ไปเยือนสเปอร์แพ้ไป สองหนึ่ง แล้วก็เกมที่เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เป็นเกมเยือนทั้งสองเกม อ่ะว่าเรามาดูที่ตัวบาดเจ็บกันมั่ง ฝั่งวัตฟอร์ด ฝั่งวัตฟอร์ดจะมีโชเซ่โฮเรบาสกับคิโคเฟเฟมิเนียสองคน คือ อ่าในส่วนของโฮเรบาสเนี่ยโดนติดโทษใบแดงส่วนของกิโคเฟมิเนียก็คือเจ็บ อ่ะมาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างตัวที่ลงไม่ได้ชัวร์ๆน่าจะเป็นโจโกเมสเดยันลอฟเลน ส่วนในรายของเฟอร์มิโนมีข่าวมาว่า ไม่ได้เจ็บหนักเหมือนอย่างที่คาดการกันไว้และมีโอกาสนะที่จะลงกับวัตฟอร์ดแต่ผมขอเดาว่าน่าจะพักเพราะมีเกมดาร์บี้แมตช์เอ่อเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ที่เราจะ จัดอ่าเขาเรียกอะไรเจอกับเอเวอร์ตัน ส่วนในรายของนาบี้เกตาและก็อเล็กอเล็กแชมเบอร์เลนเรียกว่ากำลังเรียกความฟิตอยู่รู้สึกว่านาบี้เกตาที่มีอาการป่วยในวันก่อนเพิ่งลงซ้อมในวันนี้แล้วก็น่าน่าจะมีโอกาสลงสนามนะเพราะว่าในสัปดาห์ที่เราจะเกมดาร์บี้แมตช์อีกไหนจะเกมที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะไปเยือนบาเยิร์นอีกผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามค่อนข้างสูง สิบเอ็ด ตัวจริงตามการคาดการณ์เอาเริ่มที่วัตฟอร์ดกันก่อนก็จะผมไล่ไปเลยนะมีเบนฟอสเตอร์เป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาใช้ยานมาร์แบ็คซ้ายใช้มาซิน่าปากกาหลังตัวกลางใช้มาริอาป้าจับคู่กับแคทขาด กองกลางสองอ่าสองคนใช้ดูคูเร่จับคู่กับกาปู กองกลางตัวลูกสองตัวจะเป็นเปร่าจับคู่กับเซมาเซมามั้งนะอย่างเซมาซีมาอะไรก็แล้วแต่กองหน้าสองตัวเป็นทรอยดีนี่จับคู่กับเคราเดโรเฟลเดโรเฟลตอนนี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมาก ของฝั่งลิเวอร์พูลก็คงจะเป็น สี่ สาม สาม โกลิซอนเบเกอร์แบ็กซ้ายแอนดี้แอนแอนดูแอนดูโรบสันจะเรียกแอนดี้โรบสันความจริงก็เรียกได้ทั้งสองอย่างแหละ แบ็คขวาน่าจะน่าจะกลับมาใช้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลางกองหลังสองตัวใช้ฟานไดจับคู่กับโจเอลมาติป ส่วนกองกลางสามตัวผมคาดว่านะ น่าจะเป็น คือนาบิเกต้าฟาบินโยแล้วก็ไวนาดุมแล้วกันผมขอเดาว่าเป็นสามตัวนี้ส่วนชุดหน้าสามคนเนี่ยเป็น เอ่อมาเน่กับซาร่าเนี่ยน่าจะลงแต่คำถามต่อมาคือเจอร์เก้นคล็อปจะจัดการไงกับกองหน้า อืมโอริกี้ไหมสเตอริดไหมซึ่งสเตอริดเกมที่แล้วก็ไม่ได้ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันโอริกี้ก็ไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะหรือตัวโจ๊กเกอร์ที่เราชอบกันอย่างเชอร์ดันชากิรี ถ้าถามผมผมว่าถ้าให้ทายนะผมผมผมขอเดาจากเจอร์เก้นคล็อป อืมช่วงนี้เหรออืมอาจจะเป็นชากิรีคาดว่าจะเป็นชากิรีลงปีกขวาและให้ซาร่าเป็นหน้าเป้า หรือหรือนะผมว่าน่าจะใช้โอริกี้ก่อนสเตอริด เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายด้วยความฟิตด้วยนะผมว่าน่าจะเป็นโอริกี้ก่อนสเตอริดโอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวจริง ทั้งสองทีมสกอร์เหรอสกอร์ผมขอเดาว่าน่าจะเป็น ลิเวอร์พูลชนะแหละอาจจะชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ ประมาณนี้ เพราะว่า มันเป็นเกมที่ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วก็ เรียกว่าไล่ล่าแชมป์กันต่อไปนะสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่าณปัจจุบันก็คืออันดับหนึ่งซึ่งนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งแต้ม อืมใครมีความเห็นไงครับลงข้างล่างเหมือนเดิมอย่างที่ผมพูดกันทุกครั้งลงข้างล่างเขียนกันข้างล่างมาได้อย่างเต็มที่ผมพูดเสมอพูดจนเบื่อว่าเขียนได้ลงได้ขวาขอความเห็นสุดๆกันเลยข้างล่างส่วนความเห็นไหนสนุกความเห็นไหนละเอียดเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมากลับมาอ่านคอมเมนต์ละ นะในคลิปหน้าๆโอเคก็การคาดการณ์ของลิเวอร์พูลเจอวัตฟอร์ดจะเป็นประมาณนี้อะ เสริมข่าวนี้นิดหน่อยๆก็อาจจะเป็นข่าวของแบรนดอน โรเจอร์นะที่กำลังมีข่าวว่าน่าจะได้มาคุมเลสเตอร์ซิตี้ อืมถ้าถามความรู้สึกของผมในฐานะที่ เห็นแบรนดอน โรเจอร์น่าจะมาคุมเลสเตอร์ผมว่าก็น่าจะ work นะเพราะว่า แบรนดอน โรเจอร์มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างเป็นเกมรุกและเลสเตอร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่ถ้าก่อนหน้านี้เป็นทีมคือไม่ได้เป็นทีมที่มีเกมรุกจัดจ้านแต่เป็นทีมที่มีเกม เกมเอ่อเกมโต้กลับเกมฉกฉวยโอกาสเล่นบอล direct ได้ดีเพราะจะมีทั้งวาร์ดี้มีทั้งมาร์คอัลไบรตันรวมไปถึงไอ้เจ้าอะไรนะ พอแมดิสันตัวเด็ดๆทั้งนั้นที่เป็นตัวแนวรุกจี๊ดจ๊าดของฝั่งเลสเตอร์แต่ถ้าให้ถามความรู้สึกโดยตรง ผมอยากเห็นผมไม่อยากเห็นโรเจอร์ในเลสเตอร์นะผมกลับอยากเห็นลาฟาเอลเบนิเตสในเลสเตอร์มากกว่า เพราะหนึ่งเลสเตอร์เป็นทีมที่มีเงินพอสมควรและเป็นทีม กลางๆซึ่งถ้าณปัจจุบันถือว่าเป็นทีมกลางตารางซึ่งแบบว่ามีเงินเสริมมีฐานแฟนบอลที่ดีเจ้าของทีมก็ค่อนข้างโอเคด้วยอยากเห็นครับอยากเห็นลาฟาได้อยู่กับทีมที่มีเงิน แล้วให้โอกาสเจ้าตัวได้ใช้บ้าง เพราะตอนนี้ผมมองว่าลาฟากับนิวคาสเซิลน่ะมันคือเสียของเสียของจริงเพราะว่านิวคาสเซิลไม่สนับสนุนอะไรลาฟาเลยอย่างที่เรารู้กันว่าไอ้ตืออะไรนะไมค์แอชลีย์ของเจ้าของนิวคาสเซิลเนี่ยไอ้ปลิงตัวเนี้ยมันไม่ได้รักฟุตบอลมันเห็นแค่กำไรอย่างเดียวซึ่ง แอบเสียดายอ่ะไม่อยากเห็นว่าแล้วก็ไม่อยากเห็นเอาจริงๆก็ไม่อยากเห็นลาฟาแบบเขาเรียกอะไรนะไม่อยากเห็นนิวคาสเซิลตกต่ำหรอกแต่ว่า อยากเห็นลาฟาได้โชว์ฝีมือโชว์ของกับทีมที่พร้อมที่จะให้เขา ใช้ฝีมืออย่างเต็มที่บ้างใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของอย่างนี้ไอเรื่องของลาฟาก็กับไอของแบรนแดน โรเจอร์กับลาฟาอย่างที่ผมเปรียบเทียบไปลงข้างล่างเลยนะคืออันนี้มันจะไม่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลโดยตรงหรอกแต่ว่าสองกุนซือเนี่ยเป็นอดีตกุนซือลิเวอร์พูลซึ่ง เอาจริงถ้าให้ผมชอบผมก็ยังชอบลาฟาอยู่นะแม้ว่าปัจแน่แม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเจอร์เกนคล็อปจะทำทีมได้ดีก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมยังให้ลาฟาเป็นอันดับเป็นโค้ชอันดับหนึ่งในใจผมตั้งแต่ผมดูลิเวอร์พูลมาเพราะว่าดูคนแรกเนี่ยเชอราอูริเย่ เพราะหนึ่งเลย มีแชมป์ครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดี